สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่อง ห้าสิบ โลเครื่องกวนผสมนะคะ หน้าตาหม้อนี้ค่ะ วิธีใช้ อันดับแรกลูกค้าเติมน้ำเข้าไปในช่องนี้เนาะ เติมน้ำใส่ในช่องนี้น้ำก็จะหุ้มอยู่ในช่องตรงนี้ค่ะ แล้วเติมน้ำเสร็จก็เสียบไฟนะคะ ไฟธรรมดาไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หลังจากนั้นเฉพาะรุ่น ห้าสิบ โล จะมีสวิตช์ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องเปิดเห็นไหมคะ มันจะมี on off คุณต้องเปิดตรงนี้ก่อนเนาะ เปิดตรงนี้เสร็จ ค่อยมาข้างหน้าก็จะเหมือนเดิม ข้างหน้าก็จะมีตัวเปิดฮีตเตอร์ ตัวกวนผสม อันนี้ฮีตเตอร์กวนผสม อันนี้ก็คือวาล์วความร้อนที่จ่ายมาตรงข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม มีพิเศษก็คือปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเปิดกวนผสมอย่าลืมปรับรอบตรงนี้เนาะ อันนี้มันจะปรับได้ ไม่งั้นมอเตอร์เขาจะไม่หมุนนะคะ